คนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะ
หลงรักหลงรักสาวหน้าม้าเธอทำหน้าทำหน้าซิกมา โอ้เธอน่ารักเธอบ้าหมาป่าเดียวดายพี่พร้อมจะล่า ทักทายพี่ say hello ดูสติ๊กเกอร์
ถุงเท้าดำมาก
เออโคตรดำยานมาก
โคตรดำถุงเท้าอะไรก็ไม่รู้ว่าแบบไม่ได้ซักมาเป็นปีหรอ
เออใช่ปะยาวลากพื้นแล้วเนี่ยโอ้โห
แค่คู่เดียว
เอองั้นเราไปเหยียบเลยปะ
ไปเหยียบเลยไหนมันก็ดำอยู่แล้วเหยียบมันดำอยู่แล้ว
ใช่ ไหนๆ
หลุดไปเลยเดี๋ยว
เออเออไปเลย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 
จะทำแบบนี้ทำไมอ่ะ Oops sorry ไม่ตั้งใจอ่ะ
Bombastic side eye. Criminal offensive side eye.
เธอโผล่มาจากไหนฉันก็ไม่รู้แต่เธอทำให้ใจฉันมันหวั่นมันไหว
ว้าวถุงเท้า
ถุงเท้า Fluffy Girl to School Quality by Fluffy ขาวสะอาด ยืด free size ใส่ได้ทุกไซส์